มาสูบลมเจ้าฮักกี้ให้ปองปองฮักกี้ร่างอวบอ้วนโอ้โหยพ่นสีเจ้าฮักกี้โอ้สุดยอดติดความโมโหเข้าไป มาติดปากเข้าไปเพื่อนราคาดีแน่นอนตัวนี้ตั้งใจทำ500ไม่เอาเพื่อน900ไม่เอาเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Toy Factory ทดลองสร้างตุ๊กตาแบบต่างๆนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้อยู่ในโรงงานทำตุ๊กตาแห่งหนึ่งซึ่งเรานั้นจะได้ทำการออกแบบสร้างตุ๊กตาหลากหลายประเภทจะมีทั้งเจ้าฮักกี้แล้วก็ตัวอื่นๆอีกมากมายรับรองเลยว่าในวันนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นการสร้างตุ๊กตาที่แปลกๆมากมายกันเลยนะในเกมนี้แล้วเราก็สามารถเก็บตุ๊กตาตัวนั้นไว้หรือว่าจะนำไปขายให้กับคนอื่นก็ได้เหมือนกันก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทดลองสร้างตุ๊กตาในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมานะครับผมนี่โอ้โห เฮ้ยตุ๊กตานี่หลากหลายแบบจริงๆเริ่มมาจะทำการสร้างตุ๊กตาอุนจิกันก่อนนี่เลือกเนื้อผ้าแบบสี่เหลี่ยมแล้วกันนะเพื่อนอย่างนี้อย่างนั้นล่ะเฮ้ยชึบโอ้จากนั้นก็วางลงไปที่สายพานไปเพื่อน Amazing จากนั้นก็ได้เวลาการสูบลมเฮ้ยปื๊ดมากด ป่องป่องเต็มที่ สุดยอดเหลือเกินได้เวลาการพ่นสีไหนดูสิ สร้างสีอะไรกันดีอุ้ยเฮ้ยอุนจิสีเขียวโอ้โห พ่นให้ทั่วเลยเพื่อน รับรองเลยว่าแม่สวยงามแน่นอนโอเค เกรดไปเลยเพื่อนจากนั้นก็ได้เวลาในการใส่ลูกกระตาแบบต่างๆนะสมมุติว่าเฮ้ยเป็นปากยิ้มจากนั้นก็ใส่เป็นลูกกระตาแบบจุดๆละกันเฮ้ยเฮ้ยอุนจิโคตรน่ารักโอ้โหมีการใส่แม่สิ่งตกแต่งเป็นลวดลายนี่อุนจิน้ำแข็งแห่งความตายอะไรก็ว่ากันไปนะเฮ้ยเรียบร้อยนี่เป็นไงโอ้โห จะเก็บไว้หรือว่าจะนำไปขายดีเอ่ยขายละกันเอ้ยจะมีคนซื้อเท่าไหร่โอ้ยนี่ใส่กล่องขอแบบว่า 1,400 เอาไปเลยโอ้โหประมูลอย่างนั้นล่ะสำหรับคราวนี้ก็อุ้ยได้เวลาการสร้างเป็นตุ๊กตาเจ้าฮักกี้เนื้อผ้าแบบนี้ละกัน จากนั้นก็วางลงสายพานไปเลยเพื่อนปรืดได้เวลาสูบลมมาสูบลมเจ้าฮักกี้ให้ปองปองเฮ้ยโอ้โห สุดยอดพ่นสีเจ้าฮักกี้ใช้เป็นสีน้ำเงินแม่เดี๋ยวก่อนนะเจ้าฮักกี้นี่มีมือที่เป็นสีเหลืองหรือเปล่าเอ่ยมาปรับแบบว่าโอ้ยความเข้มของสีได้อย่างนั้นเหรอฟรืดเนี่ยผมงอเฮ้ยแม่ติดขานิดหนึ่งไม่เป็นไรนะเพื่อน เลอะเทอะนิดหน่อยไม่เป็นไร เอาละจากนั้นก็โอ้โหตุ๊กตาฮักกี้ติดลูกตาไปก่อนนี่ติดปากเข้าไปโอ้ยเริ่มจะเป็นเจ้าฮักกี้แล้วก็น่าจะมีอันนี้ด้วยนี่ไปเพื่อนโอ้โห ฮักกี้เฮ้ยติดความโมโหเข้าไป ดวงตาไฟลุกสักข้างดีไหมเอ่ย น่าจะดีเหมือนกันดูสิแม่ตัวนี้ถือว่าอุ้ยสวยงามพอใช้ได้เก็บไว้หน่อยละกันขึ้นหิ้งไปแล้วเรียบร้อยเอาละต่อไปก็อุ้ยเจ้าปิกาจูลองดูสิเป็น texture แบบว่าหัวใจละกันโอ้โหอย่างน่ารักลองสูบลมให้เยอะๆดูสิเอาให้ตัวป่องที่สุดอุ้ยโอ้โห โอ้ยนี่ปิกาจูที่ตัวอวบอ้วนที่สุดแม่สีอะไรกันดีนี่ปิกาจูสีแดง texture หัวใจนี่แทบไม่เห็นพอฉีดพ่นเป็นสีนี้เอาละเพื่อนเป็นหูสีเหลืองปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ส่วนหางด้วยไป แม่ปิกาจูนี่โอ้โหลูกตาแบบไหนดีนะเฮ้ยติดอันนี้เข้าไปก่อนนี่ปิกาจูมีมงกุฎโอ้โหน่ารักนี่เป็นแบบนี้แล้วก็ลูกตาเฮ้ยหรือแบบนี้ดีโอ้โห ลูกตาเบลเลอร์เทอร์ติดแบบว่าดอกไม้เข้าไป นี่รอยเท้าครับผมโอเคจะมีใครซื้อไหมเอ่ยปิกาจูสุดประหลาด ดูสิแม่ใส่กล่องโอ้โหโคตรน่ารักฉันขอ 1,400 ลองกด skip ดูสิอุ้ย 1,435 เฮ้ยนี่ขอ200เองเอ้าสรุปแล้วไม่ได้ขาย ให้ราคากันน้อยเกินแม่เอามาขึ้นหิ้งต่อไปก็เหมือนจะเป็นเจ้าตุ๊กตาเฟรดดี้เลยนะลืมใส่ texture นี่ลวดลายแบบของขวางโอ้โหได้เวลาการสูบลมปื๊ดปื๊ดเฟรดดี้หรือเปล่าตัวนี้เฮ้ยโคตรป่องจากนั้นก็พ่นสีนี่เป็นสีแบบออกส้มๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปรับให้นี่ฉีดได้รุนแรงที่สุดสีเดียวไปก่อนมาติดปากเข้าไปเพื่อนส่วนลูกตาก็โอ้โหแบบนี้ดีไหมเอ่ยไม่ใช่สิอาจจะต้องเป็นแบบนี้เฮ้ยมงกุฎโอ้โหอย่างเท่อย่างเฟี้ยวไม่ใช่สิเป็นหมวกนี้ ใช้ได้แล้วก็ติดแบบนี้เข้าไปโอ้โหตุ๊กตาเฟรดดี้ ต้องมีคนต้องการอย่างแน่นอนเป่าๆไปเลยเพื่อน มาดูสิคราวนี้ตุ๊กตาของเราอุ้ยเจ้าเฟรดดี้มาราคาดีแน่นอนตัวนี้ตั้งใจทำ500ไม่เอาเพื่อน900ไม่เอา700อุ้ยถูกใจเอาไปเลยละกัน <laughs> เย่ได้แล้วเพื่อนตัวต่อไปก็อยากจะให้มีตุ๊กตาเยอะกว่านี้เหลือเกินสร้างเจ้าฮักกี้อีกรอบละกันลืมไปว่ามี texture ฝั่งนี้กันด้วยโอ้โหคราวนี้เจ้าฮักกี้นี่จะเป่าให้บวมที่สุดโอ้โหโอ้โห ฮักกี้ร่างอวบอ้วน โอ้โหยกอดแบบเต็มไม้เต็มมืออย่างแน่นอน ฮักกี้สีชมพูนี่เป็นเจ้าชื่ออะไรนะ คิสซี่ไปเลยดีไหมเฮ้ยฉีดค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งผ้าแบบนี้ค่อนข้างจะหนา เรียบร้อยครับผม นี่ติดปากเข้าไปเพื่อน ลูกกระตาแบบนี้ดีไหมเฮ้ยฮักกี้ตาตลก <laughs> เป็นฮักกี้แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ใส่มงกุฎด้วยละกัน ไป นี่เจ้าฮักกี้หรือว่าคิสซี่วะเนี่ย ติดดอกไม้ขึ้นไปที่บนหัว สายลุงด้วยนะ นี่ไว้แบบตรงนี้ละกัน โอ้โห ยูนิคอร์นไว้แบบนี้ โอเค โอ้โห น่ารักที่สุดเก็บไว้เองละกัน นี่ขึ้นหิ้ง <laughs> คราวนี้ก็ขอสร้างเจ้าอุนจิแบบสวยๆหน่อยละกันนะ texture ไม่เรียบ มาอุนจิก้อนใหญ่โตพิเศษ หุยแล้วก็ขอทำการพ่นเยอะๆหน่อยปืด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 โอเค แล้วก็สีนี้ด้วยโอ้โหผสมออกมาปุ๊บอย่างกับสีอุนจิ มีทั้งเข้มทั้งอ่อน เฮ้ยโคตรอุนจิเลย เหมือนจะเคยเห็นว่าเจ้าอุนจิ ดวงตาน่าจะเป็นแบบนี้โอ้โห แล้วก็ปากแบบนี้ครับผม หรือจะเป็นปากฮักกี้ ไม่น่าเหมาะ ไป ใส่มงกุฎนี่ ใส่แบบว่าอุนจิกลางหัว คราวนี้น่าจะเป็นตุ๊กตาที่มีคนหมายปองอยู่เยอะ เพราะค่อนข้างจะสวยงามหรือเปล่านะ อุ้ย ออกมาแล้ว มาขายกันเลย ใส่กล่อง นี่รุ่น limited พิเศษ อุ้ย1,200จัดไปดี โอ้โหให้เงินเยอะ คราวนี้ก็ขอทำการสร้างเจ้าปิกาจูให้น่ารักที่สุดหน่อยแล้วกันนะ นี่ texture แบบเรียบๆแล้วก็ไป มาสูบลมปืดๆนี่เอาแบบพอดีพอดีเพื่อน กำลังน่ากอด สีที่ต้องใช้ นี่สีเหลืองแบบแน่นอน texture แบบเรียบๆนี่ดูดีเหมือนกันนะ ปิกาจูนี่มีแต่สีเหลืองหรือเปล่าเอ่ย ด้านบนหูน่าจะมีสีดำ แต่ว่าเกมนี้ โอ้โห สีดำไม่มี หูเป็นแบบว่าสีน้ำเงิน เอาละประมาณนี้ โอ้โห เกรดครับผม นี่เลย ติดหน้าเข้าไป ปิกาจู ดวงตานี่ประมาณแบบนี้ นี่ปิกาจู เฮ้ย ปากโคตรตลก ถ้าใส่ปากเจ้าฮักกี้ก็ โอ้โห น่ากลัวที่สุด นี่ เฮ้ย เสียดายหูไม่ดำ เอาละเก็บเข้าชั้นเรียบร้อย มีแต่ตัวที่น่ารักทั้งนั้นเลยนะ ต่อไปก็เจ้านี่ texture แบบนี้ โอเค มาเจ้าเฟรดดี้ คราวนี้จะผสมหลายๆสีไปเลย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดพองขึ้นมาก่อน เฮ้ย อ้วนๆเล็กน้อย เอาละผสมทุกสี ปื๊ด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 มาโอ้โหรับรองเลยว่า แม่เฟรดดี้สีลุง แม่ทำสีได้ออกมาดูเก่าเหลือเกินนะ เอาละคราวนี้ก็นี่ติดปากเข้าไปเฟรดดี้ตาโตโอ้โหตาโตเกินตาแบบว่าเจ้าฮักกี้นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวมาติดระเบิดเข้าไปฟรึบติดดาวด้วย โอ้โหติ๊กเกอร์เยอะเหลือเกินมีพริกสายฟ้าด้วยเพื่อนนี่แฮร์รี่พอตเตอร์โอ้ยตุ๊กตาเฟรดดี้หลากหลายสีสันเก็บเข้าคอลเลกชัน เอาเฮ้ยหายไปไหนไม่ชั้นมันเต็มโอ้โหแย่เหลือเกินนะโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่แม่มีการทำออกมาได้สวยงามจริงๆเลยนะสำหรับตุ๊กตาแต่ละตัวแม่อยากทำสีอะไรก็สามารถผสมได้ตามใจชอบเลยนะ รับรองเลยว่าถ้าได้เล่นนี่เพลิดเพลินแน่นอนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ